เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ที่ลานกิจกรรมสยามดิสคัฟเวอรี่ พรรคก้าวไกล นำโดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยว่าที่ สส.พรรคก้าวไกลจำนวน 40 คน ร่วมเดินขบวนพาเหรดไปยังห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เพื่อสื่อสารแนวทางการดำเนินนโยบายของพรรค ประเด็นการสร้างความเสมอภาคทางเพศ และที่ฮือฮาไม่น้อยคือ เสื้อที่นายพิธาใส่เป็นเสื้อสีรุ้ง แสดงถึงความหลากหลายทางเพศ เป็นเสื้อของแบรนด์เพียวสมิธ ราคาอยู่ที่ประมาณ 18,721 บาท คาดว่าน่าจะขาดตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง และเมื่อถามว่าจะผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมเข้าสู่สภาใน100วันแรกหรือไม่ นายพิธากล่าวว่า น่าจะภายใน100วันแรกเช่นเดียวกัน เพราะเป็นเรื่องที่คาอยู่ คณะกรรมาธิการการทำงานเสร็จแล้ว แม้แต่วิปรัฐบาลชุดก่อนก็บอกว่าไม่มีปัญหา ดังนั้นหากนำเข้าสภาไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย จะทำให้ผ่านสภาได้อย่างรวดเร็ว ในที่สุดจะแสดงให้โลกเห็นว่าความหลากหลายไม่ได้เป็นจุดอ่อนของประเทศนี้ แต่เป็นจุดแข็ง และคิดว่าอะไรดีๆจะตามมามากมาย ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจ เป็นเรื่องของสิทธิสวัสดิการ เศรษฐกิจเป็นแค่เรื่องสุดท้ายเท่านั้น